Welcome to Feedpod.
อาหารมันคือหนึ่งปัจจัยที่มนุษย์ขาดไม่ได้ และ อี พี ที่ ยี่สิบแปด นี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องราวความชอบเกี่ยวกับอาหาร สิ่งที่กูชอบ สาม โดย ณัฐ นันทวัฒน์ สวัสดีคุณผู้ฟังครับ ผมณัฐ นันทวัฒน์นะครับ แนะนำตัวกันทุกๆครั้งว่าผมเป็น อ่า podcaster ของรายการสิ่งที่กูชอบในวันนี้นะครับ ที่มาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังนะครับ สำหรับใครยังไม่รู้จักผมอยู่ในซองต้องฟังด้วย แล้วก็ผมทำพอดแคสต์ ผมเป็น อ่า หนึ่งใน co-founder ของ อ่า Feedpod ด้วยนะครับ ก็แนะนำกันตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง จะได้รู้จัก แล้วก็จะได้เล่าเนื้อหากันอย่างสบายใจสักที อ่า อย่างที่เปิดตัวภายใน อี พี ในตอนต้นคลิปนะครับ ผมว่าวันนี้คือเราจะมาคุยกันในเรื่องราวของอาหารที่ผมชอบและไม่ชอบ เรื่องราวของปัจจัยสี่ที่มนุษย์ขาดไม่ได้อย่างอาหารนี่ผมว่าใครหลายๆท่านก็คงแบบว่าพยายามนึกว่าคนเราเนี่ยมันยังมีสิทธิ์เลือกอาหารอีกเหรอวะ ผมว่ามนุษย์เราบนโลกแบ่ง แบ่งอะ แบ่งประเภทกันได้นะ หลักๆคือเลือกทานได้ เลือกทานไม่ได้ ซึ่งผมอะผมเป็นคนที่เรื่องมากในเรื่องอาหารมาก เพราะผมเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบกินเผ็ดแบบแกง แต่ผมกินเผ็ดแบบ ผมกินเผ็ดแบบอื่นได้ <coughs> งงเว้ย เลยกินเผ็ดได้แบบเดียวคือกินเผ็ดแบบฟาสต์ฟู้ดนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็หาว่า อ่ะ มึงไม่ได้กินเผ็ดไม่ได้หรอก มึงเรื่องมาก <laughs> ใช่ กูเรื่องมาก ซึ่งผมก็พยายามแบบว่า เฮ้ย มันมีอาหารมันก็เลือกกิน มันก็เลือกกินได้นี่หว่า ซึ่งมันต้องแบบว่า อ่า ต้องกลับไปในยุคสมัยเด็กๆที่เราเริ่มแบบว่ากินข้าวแล้วก็กินกับแบบว่า อ่า กินนมก่อน นมแม่ แล้วก็เริ่มไม่รู้ว่าใครรุ่นไหนเริ่มกิน เริ่มกินกล้วยบดละ อ่ะ เด็กสมัยเก่าใครเริ่มทานกล้วยบดมั่งเหมือนผม ทานกินกล้วยบดๆเนี่ยบดกับนมบดกับอะไรไป นม นมไม่ได้ บดกับ ผมจำไม่ได้บดกับอะไรนะ น่าจะบดกับข้าวแหละ แล้วกินข้าว กินกับข้าว มันจะมีบางอย่างที่แบบเราชอบ แล้วก็กินเข้าไปยิ้มแฮะแอะแอะแอะ บางอย่างไม่ใช่ เรากินเข้าไปแล้วก็เบะถุยถุยออกมา ซึ่งผมเนี่ยครับผมค่อนข้างเป็น อ่า เด็กเปรตสักนิดนึงนะฮะ ในการที่แบบว่าพอได้ข้าวมาทุกอย่างผมก็ เอ่อ ถุยหมดเลยนะ <laughs> ถุยแม่งทุกอย่างเลยนะฮะผม ซึ่ง อ่า เราก็จะโดนมองว่าเป็นเด็กเรื่องมากตั้งแต่เด็ก ใช่ครับ ผมเรื่องมากมาก <laughs> ตอนนี้ผมก็เลยผอมมา นี่คือสาเหตุที่ผมผอมนะ ทุกคน สาเหตุหลักเลยที่ผมผอมคือผมเป็นคนที่เลือกกินมากๆผมเป็นคนที่แบบว่าเอ่อ ชอบกินแบบว่าอาหารร้อนๆอาหารเย็นๆเนี่ยก็ จะแบบแยงๆหน่อยแต่ไม่ไม่ค่อยกล้ากินหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าถ้าสมมติว่ามีสิ่งที่ไม่ชอบปนในสิ่งที่เราชอบอะเราจะไม่กินเลย ก็คือเรื่องมากแบบเรื่องมากขั้นสุดอะ ผมรู้สึกว่าผมเวลาจะได้กินอะไรสักอย่างนึงผมขอขอเลือกแล้วกันเพราะในชีวิตหลายๆอย่างอะปัจจัยในมนุษย์หลายๆอย่างแทบจะไม่ได้เลือก อย่างเช่นแบบว่าหน้าที่หรือว่าอ่า ภาระงานต่างๆบางทีอาจจะไม่ได้ใช่สิ่งที่เราเลือกมาตั้งแต่แรก แต่ขอเหอะเรื่องอาหารนะปัจจัยพื้นฐานของของผมอ่าถ้าถ้าหยาบๆหน่อยของกูเนี่ย ปัจจัยพื้นฐานอาหารของกูเนี่ยมันจะต้องได้เลือกมั่ง ผมก็เลยคิดว่าถ้าสมมติว่าได้กินอาหารอะไรเงี้ยผมขอเลือกเถอะวะสักหน่อยสักอย่างขอได้ขอกูได้ได้เลือกเถอะ หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมเป็นคนที่แบบเลือกเลือกเยอะมากเลือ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 กจนเพื่อนบอกเรื่องมากและผมเป็นคนที่กินได้น้อยเพราะผมเป็นคนกินอย่างอื่นไม่ค่อยเป็นเลยกลายเป็นเลือกสิ่งที่ดีออกจากตัวไป <coughs> ซึ่งใครหลายๆคนผมว่าไม่น่าเป็นหรอกผมว่ากินได้ทุกอย่าง แบบว่าสามารถทานได้ทุกอย่างอย่างเช่นข้าวผัดข้าวแกงอะไรผมว่าทุกคนทานได้ทุกอย่างผมจะแบบประจมปักอยู่กับ ของไม่กี่อย่างที่ผมกินได้เพราะผมกินเป็นอยู่ประมาณแค่นั้น ซึ่งผมว่าปัจจัยสี่ผมว่าคุณผู้ฟังหลายๆท่านน่าจะ ไม่น่าจะว่ามีสิทธิ์เลือก หลายๆอย่าง แต่สิ่งที่พวกคุณเลือกเนี่ยคุณคิดว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็พยายามจะเตือนเสมอว่าทุกคนครับทานอาหารได้ครบห้าหมู่แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ คือเอาง่ายๆถ้าเตือนอย่างเงี้ยคุณผู้ฟังอาจจะไม่เห็นภาพถ้าเตือนง่ายกว่านั้นคืออย่าทำตามผมแค่นั้นเอง <laughs> ที่จะให้เห็นภาพ กลับมาสู่เรื่องราวของเรานะครับผมว่าทำไมผมถึงยกเรื่องอาหารมาเล่าใน อี พี แรกของซีซั่นสาม เพราะผมเข้าใจว่าในทุกๆคนชีวิตทุกๆคนเนี่ยไม่เคยแบบว่า อ่าผ่านไม่ที่ว่าขาดไม่ได้เลยอาหารในการอ่ารับประทานอาหารหรือว่าการแบบว่าเลือกซื้ออาหารในหลายๆอย่างซึ่ง ผมอยากจะแนะนำเรื่องราวของความชอบกับคนอื่นอย่างเงี้ยเพราะผมเป็นคนที่ที่ผมยกตัวอย่างเรื่องราวของผมขึ้นมา เพราะว่ามีบางทีฮะผม ว่าใครๆหลายคนก็เคยเจอผมว่าปัญหาไม่กินเผ็ดเนี่ย มันน่าจะเป็นปัญหาหลักในการไปนั่งร่วมวงกับเพื่อน ของใครที่ไม่กินเผ็ดหลายๆท่านเพราะเพื่อนคุณเนี่ยแบบว่ากินเผ็ดเหมือนแบบว่าเอ่อมึงแดกพริกกันมาทั้งชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แบบว่าทนความแสบความร้อนได้ทั้งชีวิตซึ่งอ่าประเภทอย่างผมเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าผมทนเผ็ดได้นิดนึงไม่มากไม่มากยังยังพอทนได้แต่มันไม่มากอ่ะ มันก็นั่งกินกันปุ๊บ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 ทำไมไม่กินเผ็ด มึงลองดิ โอ้โหมึงโง่มึงป๊อตจังวะโอ้โหมาแล้วประโยคนี้มึงป๊อตจังวะ โอ้โหประโยคนี้มาที่ทำกูขึ้นเลยมึงเอามามึงมาเดช อย่าไปโมโหเขานะ คือเพื่อนเขาก็อาจจะหวังดีว่าอยากให้เราแบบว่าลองกินเผ็ด เพราะว่าเราอาจเขาจะพูดประโยคประมาณว่า เฮ้ย แล้วถ้าไปอยู่ข้างนอกทำไง มันไม่มีสิทธิ์เลือกหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วจะทำยังไง ถ้าไม่กินเผ็ดหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมว่าใครคนที่กินไม่กินเผ็ดหลายๆท่านคงมีคำตอบในใจว่า ชีวิตกูมันเลือกไม่ได้เหรอวะ ซึ่งผมอาจผมก็เคยผมก็ตอบอย่างนั้นไปว่าชีวิตกูเลือกไม่ได้เหรอ เพราะว่าบางทีอ่ะสิ่งที่กูเลือกได้ในชีวิตอ่ะมันคือเรื่องราวของอาหาร ซึ่งถ้ามีความจำเป็นที่เลือกได้กูก็ต้องควรเลือกสิ่งที่เหมาะกับกูที่สุด สิ่งที่เหมาะสมและชอบมากที่สุด ผมว่าใครหลายๆท่านเนี่ยไม่กินเผ็ดอ่ะน่าจะมีคำตอบที่จะตอบกับเพื่อน ซึ่งถ้าตอบกับเพื่อนไปเพื่อนก็จะบอกว่าอือ <laughs> เพื่อนก็คงแบบว่าหืมไอ้นี่กระแดะไอ้นี่อะไรเงี้ย แต่ผมว่าจริงๆนะใครที่มีเพื่อนแบบว่าไม่กินเผ็ดอ่ะก็ต้องเข้าใจเพื่อนนะเว้ยว่าเขากินไม่ได้และเขานั่งกับคุณเท่ากับเขามีสิทธิ์เลือก คือหลายๆครั้งอะผมไม่กินเผ็ดอะไรเงี้ยแต่ผมไปกับคนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อนหรือคนสนิทผมก็จะแบบว่าเขาสั่งอะไรมาผมก็กินเป็นเผ็ดเป็นอะไรผมก็ต้องกินไป ซึ่งตอนนั้นอะอยู่ในสภาวะไม่มีสิทธิ์เลือก หรือถ้าใครที่แบบกล้าๆหน่อยก็พูดไปว่าเออผมไม่กินเผ็ดนะครับพี่ผมสั่งหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมว่า มนุษย์เรามันมีสิทธิ์เลือกอะผมว่าเลือกไปเถอะ <laughs> สิ่งที่ชอบอะมีสิทธิ์เลือกเลือกไปเลย อย่าไปแบบว่าพยายามแบบว่าฝืนตัวเองมากหรือว่าบางครั้งเราแบบว่าเราอยากจะแบบหัดตัวเองกินเผ็ดจริงๆอันนี้ก็อีกเรื่องนึงแต่บางครั้งผมคิดว่าถ้าเรามีสิทธิ์เลือกในสิ่ง ในสิ่งที่เราควรเลือกได้ผมว่าควรเลือกไปเถอะควรเลือกสิ่งที่ชอบไปเถอะและขอย้ำแบบว่าคนรอบข้างอย่าไป เขาเรียกยังไงอย่าไปแบบว่ากดดันเขามาก เขาก็ไม่รู้ผมรู้สึกว่าเขาก็รู้สึกแปลกแยกกับคุณอยู่แล้วเพราะคนอื่นแบบว่าแหมแดงทั้งแถบเลยกูขาวอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยแบบว่าจานกูขาวคนเดียวแดงทั้งแถบกินเผ็ดเขาก็รู้สึกแบบว่าแปลกแยกอยู่แล้ว ผมว่าไม่ใช่เขาละผมด้วยแหละรู้สึกว่าแปลกแยกอยู่คนเดียวแล้วการที่ไปกดดันเขากดดันเขาให้แบบว่าเฮ้ยทานเหมือนกันสิเฮ้ยมันกินเหมือนกันหนูมึงยังไงวะหนูแล้วโตไปมึงจะฝึกอะไร ผมว่า ถ้าคนเขาอยากจะฝึกหรือเขาอยากอะไรอะ เขาอาจจะมีหลายวิธีที่จะฝึกเขาอาจจะไม่ไปคุยกินต่อหน้าคุณก็ได้เขาอาจจะไปว่าไปกินที่อื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย นี่คือเรื่องราวของแบบว่าความชอบอย่างนึงคือเรื่องกินเผ็ดไม่กินเผ็ด มันไม่ใช่ความชอบมันคือสิ่งที่เขาทำได้กับสิ่งที่เขาทำไม่ได้ ซึ่งมันตรงประเด็นกับเรื่องความชอบคือคุณจะไปขัดเขาทำทำไมในสิ่งที่เขาอะเลือกได้ บางทีคุณเป็นแนะนำหรือว่าไปแบบว่าไปพยายามกดดันเขาให้เลือกในสิ่งที่คุณทำได้ เพื่อคุณจะได้มีเพื่อน แต่คุณได้ถามเขาหรือเปล่าว่าเขามีความสุขในสิ่งที่เขาทำ ร่วมกับคุณไหม นี่คือการตั้งคำถามกับ กับเรื่องราวความชอบไม่ใช่แค่เรื่องอาหารทุกๆเรื่อง คุณบังคับให้เขาทำในสิ่งที่คุณทำได้เพื่อให้เขามีความสุขร่วมกับคุณหรือเปล่า หรือคุณแค่ ไม่เคยถามเขาเลยว่าเขามีความสุขไหมที่คุณเอาเรื่องของคุณไปให้เขา เอาสิ่งที่คุณทำได้ไปให้เขาทำตามคุณและเขาทำตามเขามีความสุขคุณไหม นี่คือหนึ่งเรื่องที่ผมอยากให้ใครหลายๆท่าน คิด ก่อนที่จะไปเห็น ก่อนที่จะไปพูดให้เขาแบบว่าเข้ามา ทำในสิ่งที่เราทำได้ เราต้องคำนึงเสมอว่าเขามีความสุขไหมถ้าเขาจะทำอย่างนี้กับเรา เขาปฏิเสธไหม ซึ่งคนที่โดน ผมแนะนำนะคนที่ แบบว่ากำลังจะแบบว่ามีคนจะแนะนำให้ทำอะไรพยายามพูดว่าคุณชอบหรือไม่ชอบ ยิ่งเพื่อนสนิทที่คุยกันง่ายเลย แต่ถ้าเป็นเพื่อนไม่สนิทแต่พยายามตะล่อมบอกว่าอันนี้ผมทำไม่ได้นะครับผมแบบว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้แบบว่าผมไม่ชอบเห็นอย่างนี้ผมกินผมทนไม่ได้อะไรเงี้ยคุยด้วยเหตุผล ซึ่งผมพยายามจะบอกเสมอว่าถ้าคุณทำอะไรไม่ได้คุณต้องบอกแต่เนิ่นๆคุณต้องรีบบอก ไม่ใช่เกิดปัญหาแบบว่าคาราคาซังว่าเออทำไม่ได้เออไม่เป็นไรกูทนได้ถ้าวันหนึ่งคุณทนไม่ได้ แล้วคุณพูดออกมาอย่างเงี้ยผมว่ามันจะสร้างภาพลักษณ์ภาพลักษณ์ภาพลักษณ์ของคุณเองที่ไม่ดีออกมา หรือว่ามันจะทำให้เปลี่ยนอารมณ์แบบว่าเปลี่ยนความรู้สึกกับผู้พูดผู้ฟังได้เลยว่าเอ้าอยู่ดีวันนี้ทำไม่ได้มาวีนใส่ หรือว่าแบบว่ามาพูดอย่างนี้ได้ยังไงทำไมไม่บอกแต่แรกเสียความรู้สึกกันอีก ซึ่งผู้ ผู้ฟังหลายๆหลายคนน่าจะเคยเจอสถานการณ์อย่างนี้นะครับก็อยากให้ที่ผมบอกไปเนี่ย พยายามแบบว่าไปปรับความเข้าใจกันระหว่างผู้ที่บังคับกับผู้ที่ถูกบังคับแล้วกัน สองอย่างแล้วก็ความชอบเนี่ยผมบอกเลยว่าไปเปลี่ยนกันไม่ได้นอกจากไปเพิ่มให้เขาได้ แต่การไปเพิ่มให้เขาเนี่ยถ้าเขาไม่อินด้วยหรือเขาไม่รู้สึกและพยายามยัดเยียดมันไม่ใช่การเพิ่มมันคือการลด มันคือการลบ ซึ่งอย่าไปทำอย่างนั้นกับเรื่องราวของ ทุกๆสิ่งและก็อย่าไปบังคับในเรื่องราวของอาหารด้วยเพราะว่าอาหารเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่คนเรามันมันไม่ใช่คนมนุษย์ทุกคนที่จะกินกินแบบว่าอาหารเป็นทุกอย่าง แบบว่าเอ้ยมึงมาซัดเลยแกงเทโพแกงไตปลาบางทีมันก็มีคนที่กินไม่ได้เหมือนกัน ซึ่งเราก็พยายามไปยัดแบบว่าเฮ้ยมึงกินดิมึงลองเลยมึงลองเด้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเขาลองไปแล้วแล้วเขาบอกว่าไม่พอใจแล้วมึงบอกว่าแล้วคุณไปบอกว่า เฮ้ยโหมึงอะไรวะมึงไม่ได้เลยอ่ะ มึงป๊อตจังวะก็มึงทานก็คุณทานก็คุณเนี่ยทานได้ นึกภาพออกไหมก็มึงอะทานได้ แต่กูกินแล้วเอ้ยมันไม่เอาแล้วว่ะกูไม่ไหวแล้วโหอะไรวะ อย่างเงี้ยผมแนะนำว่าอย่าทำไม่ควรจะทำอย่างยิ่ง ถ้าสมมติว่าเขาทานแล้วเขาบอกว่าเออมึงกินไม่ได้แล้วว่ะ พยายามถามว่าเอ้ยแล้วลองลองมันลองไม่ได้แล้วใช่ป่ะ โอ้ไม่เอาเลยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า มันเผ็ดไปหรอหรือยังไงพยายามถามเขาว่าทำไมถึงไม่กินต่อแล้ว แล้วก็หลังจากคำถามนั้นคุณก็จบบทสนทนาไปเลยนะพยายามจบบทสนทนาไปเลยว่า เออนั้นก็แค่นั้นแหละไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ ถ้าร้านเขามีสั่งแบบว่าแบบปรับฟังก์ชันของร้านได้แบบไม่เผ็ดลดเค็มหรืออะไรอย่างเงี้ยพยายาม พยายามช่วยเขา พยายามช่วยคนที่คุณนะอยากเอาความชอบอยากเอาอาหารนั้นไปให้เขากินนะพยายามช่วยเขา ไม่ใช่ไปดูถูกเขาโอ้โหกินไม่ได้ เป็นไรว่าเรื่องเยอะ อันเนี้ยผมว่าหนึ่งคือไปกดดันเขาสองคือความสัมพันธ์ของคุณกับเขากำลังจะถูกลดลงด้วยสิ่งง่ายๆใกล้ตัวคือการ มองว่าเขาทานอะไรที่เหมือนคุณไม่ได้เนี่ยความสำคัญตรงนี้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันจะถูกลดลง ผมอาจจะมองเรื่องนี้ใหญ่ไปสักนิดนึงแต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวที่คนไม่ได้มองกันแล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจซึ่งกันและกันว่ามนุษย์ทุกคนไม่ได้ ทานอาหารได้เหมือนกันหมดทั้งโลก ยิ่งคนที่คุณต้องรักษาน้ำใจมากที่สุดก็คือเพื่อนสนิทของคุณหรือว่าคนที่คุณใกล้ชิดที่สุดเนี่ยแหละคือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนเสมอว่า ในเรื่องราวของสิ่งที่คุณชอบบอกคุณชอบได้นะคุณอย่าดูถูกกันแต่อีกอย่างหนึ่งคือคุณชอบได้แต่คุณอย่าไปยัดเยียดเขา นี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากทุกคนในพอดแคสต์ครั้งนี้นะครับใน อี พี ยี่สิบแปด วันนี้นี่เป็นเราลงในตอน สิบเอ็ดโมงซึ่งตอน แปดโมงเนี่ยมันมี อี พี ยี่สิบเจ็ด อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นการเปิด ฤกษ์ใหม่นะฮะใน อี พี ยี่สิบแปด ชอบไหมฮะหรือว่ามีแบบว่ามีข้อคิดเห็นอะไรที่ผมเล่าในวันนี้นี่คือเล่าจากความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับผมต้องบอกก่อนว่าข้อมูลอาจจะไม่เป๊ะหรืออะไรเพราะว่าอันนี้ผมพยายามจะเล่าจากความ ความแบบว่าประสบการณ์ประสบการณ์ของผมที่ผ่านมาในชีวิตที่ผมคิดว่าเรื่องราวของความชอบมันควรจะทำอย่างนี้เพื่อถนอมน้ำใจหรือรักษาความรู้สึก ของคนอื่นอะไรเงี้ยครับ ผมจึงอยากจะฝากทุกคนว่าสิ่งที่กูชอบเนี่ยมันเป็นรายการของทุกคนสามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับผมใน แฟนเพจ Facebook นะครับผม Feedpod หรือ Twitter Feedpod นะครับผม Twitter ส่วนตัวรายการตอนนี้ยังยังไม่มีนะครับผมก็ ไปคอมเมนต์ที่อ่า Facebook Feedpod นะฮะในแบบว่าวิดีโอคลิปของผมได้เลยนะครับว่าเป็นไงรู้สึกยังไงหรือว่าใน YouTube สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับว่ารู้สึกยังไงกับเนื้อหาอย่างนี้ถ้าชอบคุณก็แชร์ต่อไปนะครับผมถ้ามีถ้าสนุกสนุกสนานหรือว่าให้ข้อคิดยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ผมณัฐ นันทวัฒน์กับสิ่งที่กูชอบวันนี้ลาไปก่อนในหัวข้อหน้าผมจะเล่าหัวข้อเกี่ยวกับอะไรนะครับลองติดตามฟังดูแล้วก็ อย่าลืมฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดของผมอะอยากมาฝากอีกสโลแกนใหม่เลยนะเอาสโลแกนเก่าก่อน นะครับผมสิ่งที่กูชอบชอบได้อย่าดูถูกกันและ สิ่งที่ผมเล่าเล่าได้แต่กลับไปคิดกันครับสวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณที่อยู่รับฟังรายการเราจนจบ อย่าลืมมาติดตามและติชมพวกเราได้ทาง Facebook Fanpage Twitter และ Instagram รวมถึงติดต่องานและติดต่อลงโฆษณากับเราได้ทาง feedpod สองพันสิบเก้า แอท จีเมล ดอท คอม ท่านมาเราดีใจ ท่านจากไปเราก็ขอขอบพระคุณ Feedpod Feed Happiness in Your Life with our podcast.